สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกันช่วงบ่ายๆนะฮะ ท่านมาพบการทำงานของเจ้าโกเบ SK 200 รุ่น 10 SM นะฮะ กับงานขุดลอกคลองนะฮะคลองชลประทานครับคลองส่งน้ำนะฮะ นี่ครับลักษณะการขุดก็จะขุดอย่างนี้นะฮะ ตักดินแข็งมา โปะข้างล่างครับ ปล่อยมันไหลลงไปนะฮะแล้วก็เอาขี้เลนขึ้นครับ แถบนู้นก็จะใช้บูมยาวนะฮะแตกขึ้นไปครับรีด slope ขึ้นไปครับ พอฝั่งนู้นมันจะเตี้ยนะฮะดูครับ ใช้บูมยาวนะ บูมยาวฮิตาชิ ZX 205G นะฮะ ที่ไม่ใช่บูมยาวแท้นะฮะเปลี่ยน เป็นของ200 LC ครับ 210 LC ครับ ที่เป็นของบูมยาวแท้ครับแต่ตัวรถจะเป็น 5G นะฮะ ทำงานอยู่ข้างนอกครับ โกเบ มาทำอยู่คันเดียวครับ ช่วงตูดจะสั้นนะฮะแต่ถ้าเป็น 5G นี่โอ้โหตูดยาวครับ ลักษณะการขุดก็จะขุดอย่างนี้นะฮะ ตีนฝั่งนี้ฝั่งขวาจะเป็นแนวครับ เอียงตามโค้งเลยฮะ นี่คือเทคนิคนะฮะ เทคนิคการขุดครับ ง่ายๆครับ กับเจ้าโกเบ SK 200 รุ่น 10 นะฮะมาพร้อมขุมพลัง Hino J05E TG ครับ155แรงม้าครับที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ใบแท็ก 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2ลูกกี่ 0.93 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะฮะ จะประมาณนี้นะ ล้วงขี้เลนขึ้นมาไว้บนคันนะฮะแล้วก็นำดินแข็ง ปิดอย่างนี้ครับ แล้วก็รีดครับนานครับ รีดเสยขึ้นมาอย่างนี้ครับ